เอาแล้วครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยผมวันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง NeFlipz กับเกม Roblox Take Over กันนะครับผมและคลิปนี้ผมก็เป็นการรีวิวเกม Take Over นะผมก็เป็นเกมรถอีกหนึ่งเกมที่แบบว่าน่าสนใจครับผมภาพสวยมากนะครับผมเกมนี้โอ้โหเฮ้ยมีคนที่แบบว่าวัยรุ่นเมกามาทุกคนนะแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยผมแล้วก็เสื้อสวยนี้หาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างผมมีหลายสีหลายสไตล์เลยนะครับผมแล้วก็มาจุดพลุกันดีกว่าผมเอื้อมมือไปที่ปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe ผมห้า สี่ สาม สอง หนึ่งกดครับผมเรียบร้อยครับก็ได้โอเคผมเกมนี้ก็เป็นเกมขับรถนะครับผมเป็นเกมขับรถที่แบบว่าภาพสวยพอสมควรเลยนะครับผมก็ดูรถดูรถนะครับผมคือโมเดลนี่คือแบบก็คือเอาโมเดลของจริงมาเลยนะครับ <laughs> คือแบบสุดไหมครับดูซูปงซูป้าอะไรอย่างงี้ผม เอ เก้าสิบ นะฮะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมซูป้าแล้วก็สามารถกด Shift P ในการเข้าไปสู่โหมดถ่ายรูปได้นะครับผมนี่คือเกมนี้จริงๆมันก็เป็นเกมที่ไม่มีอะไรมากคือเป็นเกมที่แบบว่าเล่นระยะยาวไม่ได้อย่างนี้ดีกว่าแต่ว่ามาเล่นระยะสั้นแล้วก็ก็ได้อยู่นะเออเล่นระยะสั้นได้อยู่นะครับผมนี่มีเบลลงเบลลี่นะครับผม Continental จี ที นะครับ อย่างเท่เราดูกันว่าอ่าเกมเนี่ยมีรถอะไรที่น่าสนใจหรือเปล่าแล้วก็โมเดลเดี๋ยวจะสวยขนาดไหนนะฮะก็คันแรกเดี๋ยวได้เป็นรถที่แบบว่าใครก็ซื้อได้นะครับผมนี่ก็คือได้เป็นแบรนด์ Dodge นะครับผมนี่ Dodge แล้วก็ Supra นะครับผมราคา หกหมื่น นะผมว่าจะซื้อคันนี้อยู่เพราะว่าตังค์เนี่ยใกล้ๆจะถึง หกหมื่น แล้วนะครับผมอ่าแล้วก็คันนี้เป็นเอ่ออะไรนะไม่แน่ใจครับผมจำไม่ได้ดีแล้วก็มีพวกอ่า จี ที อาร์ หรือรถเมกันอะไรคือมีหมดเลยนะครับผมนี่มีหลายแนว Viper Dodge นะครับผม อาร์ แปด ก็มีนะผม วี สิบ นะฮะชืบนี่ซูบารุซูบารุนะฮะนะครับผมนี่เบลลี่อะไร Dodge Challenger อะไร ซีแปด พิซซ่าอะไรโอ้โหคือสวยเลยนะห้าแสนกว่านะผมแต่ว่าตังเกมนี้ผมว่ามันหายากไปหน่อยครับผมโอ้โห Koenigsegg นี้ล้านแปดนะฮะเกมเมล่านะครับผมโหคือแบบสามารถทุกคนสามารถเข้าไปดูรถได้ผมว่ามีอะไรบ้างนะฮะอันนี้ผมก็แบบว่าให้ดูคร่าวๆไปก่อนนะครับผมว่ามีประมาณเท่านี้นะครับผมโอ้โหดูดิมี S Class ด้วยนะครับผมโอ้โหนี่แบบพี่วินดอมเซลเอ้ยไม่ใช่พี่วินดีเซลกันเลยทีเดียวนะครับผมว่าเฮ้ยยางกูดเยียด้วย what the fuck ยางกูดเยียด้วยว่ะทุกคน <laughs> คือแบบยางก็จริงอ่ะยางยางมีชื่อจริงๆอ่ะอ่ะแล้วก็ Ferrari Enzo นะครับผมแล้วก็ เอฟ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เค นะฮะ จี ที สาม ก็มีว่ะทุกคน Urus นะครับผมอันนี้เป็น Aventador S นะครับเฮ้ยมีมอไซค์ด้วยอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นของแบรนด์อะไรนะครับผมแล้วก็มีรู้สึกเป็น Cobra นะครับผม Shelby Cobra นะฮะ ซี แปด ซี โอ หก เนี่ยผมมี เอส เอฟ เก้าสิบ ด้วย เอส เอฟ เก้าสิบ นะครับผมหกละหกแสนห้านะครับผมแล้วก็มี Pagani Huayra นะครับผมสี่ล้านนะครับผมโอ้โหคือรถเกมนี้คือมีทั้งหมดสี่สิบเอ็ดคันนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ตังค์ผมมีแค่ สี่หมื่นสองพัน นะผมเออซึ่งการที่หาตังเกมเดียวก็คือเราต้องมีรถก่อนครับผมแต่ว่าถ้าเราไม่อยากเสียหมื่นนึงอ่ะอันนี้ผมแนะนำให้เราไปเป็นตำรวจนะครับผมอ่าให้ดูตรงนี้ก่อนว่าอ่าถ้าเราเนี่ยเราคือเราจะไม่มีรถเลยนะครับผมนี่นะฮะเราจะไม่มีรถให้เลือกเลยนะครับผมคือเราต้องซื้อมันก็ได้คันนี้มาหนึ่งหมื่นนะแต่ว่าถ้าเราไม่อยากเสียหนึ่งหมื่นแล้วเราให้ให้มันเป็นตำรวจนะครับผมนี่นี่แล้วเราก็จะมีรถมาสี่คันนะครับผมก็คือเหมือนอันนู้นเลยนะผมนี่ก็เอาออกมาสักหนึ่งคันนะครับผมก็คืออ่าความเร็วเนี่ยน่าจะเหมือนกันหมดเลยนะครับเออก็คือเป็นปีเดียวกันแรงม้าเท่ากันนะครับผมขับเคลื่อนล้อหน้านะครับผมเอออ่าลองเรียกมาดูสักหนึ่งคันแล้วตอนนี้เราก็เป็นตำรวจแล้วนี่นะครับผมมาเร็วรถเราออกมานะกด drift เนี่ยก็กดตัว P ครับผมเป็นการดึงเบรกมือนะฮะเกมนี้ครับผมนี่แบบว่าสวยๆงามๆกันเลยทีเดียวนะครับผมก็ขับรถธรรมดาเนี่ยตังก็จะขึ้นด้วยนะครับผมแต่ว่ากว่าที่มันจะถึง หกหมื่น อ่ะโอ้โหคือยากมากแล้วก็อาที่เห็นได้ชัดเลย map อะ map คือมันใหญ่มากเลยทุกคน <laughs> นะฮะ map คือใหญ่ใหญ่แบบจัดๆเลยนะครับผมคือไม่รู้ว่าจะลองมาจากเมืองอะไรหรือเปล่านะครับผมเออนี้ก็คือเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับผมมาขับรถเล่นอะไรแค่นี้ก็ได้แล้วคือแค่นี้ก็มันแล้วคือขับไปเรื่อยจนแบบ <laughs> จนตังขึ้นแล้วก็ซื้อรถคันใหม่ได้นะครับผมเอออันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีหน่อยนึงนะครับผมอ๋อตอนนี้เราก็มีตังสี่หมื่นสามพันแล้วนะฮะแล้วก็ด่านที่แข่งรถเนี่ยครับผมจะมีอยู่แค่หนึ่งด่านเท่านั้นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมลองขับไปที่ด่านให้ดูนี่ครับผมตรงดูตรงแมปนะฮะมันจะมีรูปเหมือนรูปธงอยู่นะครับผมเออก็จะมีคนมาอยู่ตรงนี้ครับผมแล้วเราก็เข้าตรงนี้เรากดตัว E ครับผมแล้วกดตัว E ค้างไว้ปุ๊บแล้วเราก็จะวาร์ปมาที่ตรงนี้แล้วเราก็จะนับเขาดาวคือไม่ต้องรอคนนะครับผมเออคนก็จะกดมาผมตอนนี้ก็คือเราแพ้ สี่แปดครับผมคือรถเราแบบเดิมๆอะครับน้องๆ <laughs> คือเราแข่งไปเยอะจนแบบว่าเออมีตังถึงหกหมื่นแล้วเราลองซื้อซูเปอร์ดูไหมเออเอาดีกว่านะครับผมผมขอแบบเร่ง speed กันดีกว่านะครับผม <laughs> ตอนนี้ผมก็เข้าที่สองนะครับผมไม่รู้ว่าได้ตังค์เท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็ขอขับไปที่เดิมนะผมแล้วก็จะวน loop ไปเรื่อยๆครับผม let's go โอเคครับผมตอนนี้เราก็มี หกหมื่นหนึ่งพัน แล้วนะครับผมก็เราสามารถซื้อซูปราได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราขับรถกลับนะผมขับรถกลับเพื่อที่จะไปซื้อซูปรานะครับผมอ่าตอนนี้เราก็แบบขับไปตามทางก่อนนะครับผมเออบอกเลยว่าการแข่งเนี่ยมีอยู่แค่ด่านเดียวนะครับผมแต่ว่า map เนี่ยที่โดดเด่นของเกมนี้ก็คือภาพเนี่ยแหละคือภาพมันสวยนะครับผมเออคือภาพอย่างสวยงามเกมนี้คือมีแล้วก็มีร้านแมคโดนัลล์อะไรอย่างนี้นะแล้วก็เหมือนจะมีจุดให้เนี่ยสามจุดเองนะแล้วก็ อ่าจุดที่มันมีเนี่ยก็คืออ่าร้านขายรถนะครับผมแล้วก็จุดแต่งรถนะครับแล้วแล้วอีกจุดหนึ่งจุดสุดท้ายก็เป็นจุดที่เราไปแข่งรถเมื่อกี้นะครับผมก็คือมีอยู่สามตำแหน่งนะครับผมเออไม่เราลองไปซื้อซูเปอร์มาขับเล่นกันดีกว่าว่ะทุกคนนะฮะอ่าซูเปอร์นี่อยู่คันที่สองใช่ไหมหรือใครที่ไม่อยากเสียตังค์อ่ะซื้อคันแรกก็ลองเป็นตำรวจเอานะครับผม <laughs> นะชึบนี่อย่างนี้เลยนะครับผมกดซื้อเลยนะครับได้เลยปะอ้าวได้แล้วได้เลยนะครับผมไม่มีแบบว่ากดยืนยงยืนยันอ่ะตอนนี้เราก็ได้รถมาอยู่ในคลังเราเป็นที่เรียบร้อยว้าวเฮ้ยก็คือแรงกว่าอันนี้แค่สามสิบแรงม้าสามสิบสองแรงม้านะครับผมอ่ะเราลองมาเสกซูเปอร์แต่ตอนนี้เราสามารถเป็นอ่าคนธรรมดาได้แล้วนะครับผมนี่หล่อๆเท่ๆกันเลยทีเดียวฮะนี่ครับผมซูเปอร์เรามาแล้วนะครับอ๋อเดี๋ยวเราอ่าให้ไปดูการแต่งดีกว่าว่าเกมนี้มันแต่งอะไรยังไงได้บ้างนะครับผมอ๋อเฮ้ยรู้สึกรู้สึกแรงกว่าว่ะอันนี้รู้สึกจะเป็นขับเคลื่อนล้อหลังป่ะทุกคนรีวิวได้เออเออล้อหลังนะครับผมเออเอ้ยจริงไอ้รถตำรวจก็ล้อหลังนะผมพูดผิดตอนแรกนะฮะโอเคนี่ก็คือเราเข้ามาที่แต่งนะผมก็จะมีอาการแบบว่าบั๊กบั๊กอย่างนี้นะครับผมโอ้โหมันบั๊กก็ทุกคนอะไรวะคือไม่เห็นอะไรเลย What the fuck ลองลองรีตัวก่อนดิเอาใหม่นะครับเมื่อกี้คือมันบั๊กอะถ้าถ้าเข้าไม่ได้ถ้ามันบั๊กอีกเราก็แต่งงั้นไปเลยแล้วกันแล้วผมแบบแต่งแบบบั๊กบั๊กอะนะครับผม <laughs> ใช้ใช้จิตวิญญาณในการแต่งเอาแล้วกัน <laughs> นะครับโอเคเข้าไปแค่ผมบั๊กอีกแล้วนะครับผมอาสีที่เราจะเอาเนี่ยนะครับผมก็น่าจะเป็นสีแบบว่าเขียวๆนะครับเขียวๆอ่ะอย่างนี้แล้วกันนะครับเออประถมศึกษามัธยม <laughs> เปลี่ยนดีกว่าว่ะอันนี้คือภาษาไม่ได้ว่ะ secondary rim นะครับผมล้อเนี่ยเราจะเป็นสีดำเลยครับอ๋อเราเสียพันหนึ่งโอ้โหคือตังค์เดี๋ยวคือตังค์ผมหมดเลยปะเนี่ยเฮ้ยเหลือสองพันนี่เหลือสองพันนะครับผมเออคาลิเปอร์นะครับผมคาลิเปอร์แดงไปอีกหนึ่งพันนะครับผม secondary เนี่ย secondary ไม่รู้ว่าเป็นสีตรงไหนนะแต่ว่าผมจะเป็นสีดำไว้ก่อนนะครับผมอ่านี่ก็ primary color นะครับผมอ่าสีเขียวเป็นประมาณนี้นะลองดูที่ใช้จิตวิทยาในการแต่งแล้วผมก็จะประมาณนี้นะฮะอันนี้คืออะไรอ่ะ reflect ผมว่าน่าเป็นความเงาเลยประมาณนี้ว่าความเงาอ่ะผมเอาสักประมาณเท่านี้แล้วกันนี่นะครับผมนี่แบบว่า <laughs> โคตรจะแบบไม่เห็นอะไรเลยนะครับแล้วเราก็เปลี่ยนไป all wheel drive โอ้โหหนึ่งหมื่นทุกคนหนึ่งหมื่นนี้เรายังอ่ายังไม่ไหวนะครับผมก็เราออกไปดูกันดีกว่าว่ารถเราเป็นยังไงนะครับผมอ่ะลองเสกมาดูเฮ้ยเปลี่ยนได้ว่ะทุกคนเฟี้ยวเฉยอ่าเปิดไฟกดตัว L ป่ะฟึบอ่าใช่ใช่เปิดไฟกดตัว L นะครับผมนี่ครับผมซูเปอร์เราล้อดำนะฮะเฮ้ยคือเอาเรื่องนะผมแต่งแบบว่าไม่เห็นอะไรเลยนะฮะเอออะไรวะเนี่ยอ่ะตรงนู้นก็เป็นสนามแดงแล้วผมก็คือสนามที่เราเอ่อที่เราไปเล่นเมื่อกี้นั่นแหละนะครับผมอ๋อเฮ้ยคือเฟี้ยวจัดเลยนะครับผมเรามีซูเปอร์ไว้ในครอบครองแล้วนะฮะเกมนี้ <laughs> แต่ว่าก็อาจจะแบบไม่ค่อยได้เข้ามาหรอกนะครับผม นะเพราะว่าเป็นเกมที่แบบว่าเล่นระยะยาวไม่ค่อยจะได้ครับผมเฮ้ยดูดูดูตรงนี้คืออะไรวะ หุ้ยเป็นเมืองนะลงไปดูดีกว่านี่ลงอย่างนี้เลยแล้วกันรถไม่เป็นไรด้วยโอ้โหแต่รถเนี่ยค่อนข้างจะดีนะลองดู first person ไหมอ่ะดูไม่ได้นะผมไม่มีว่ะอ้าวมีมีมีอ๋อบอกมันบังแล้วฮะแต่ว่าอย่าเล่นเลย first person นะครับ อ่ะตอนนี้เราขึ้นไม่ได้แล้วนะครับผมเรากลับเข้าถนนไม่ได้อีกต่อไป ตรงนี้อ่ะได้อยู่โอเคโอเคเอาติดเลยติดเลย what the fuck เอาใหม่ก็ได้เฮ้ยเบลลี่จอดอยู่ว่ะอุ้ยแถวนี้มันเมืองคนรวยนี่หว่าทุกคนเฮ้ยคือ what the fuck มากนะฮะเมืองคนรวยนี่เบลลี่จอดอยู่โอเคก็ประมาณนี้เนาะเกมนี้ครับผมก็ใครที่แบบว่าอยากเข้ามาเล่นก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมเออผมว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่แบบว่าขับรถก็สนุกอยู่นะขับรถมันอยู่แต่ว่าเราต้องซื้อรถอะคือถ้ารถแรกๆมันขับไม่ค่อยมันหรอกนะครับโอเคครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยผมเฮ้ยและน้ำสวยมากนะแล้วก็เสื้อสวยมีหาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างผมมีหลายสีหลายสไตล์เลือกกันเลยนะครับผมตรงนี้คือดีมากแบบว่าเป็นริมทะเลอ่ะริมน้ำริมทะเลอ่ะทุกคนคืออย่างเฟี้ยวนะครับเฮ้ยคือผมน่ามาจอดถ่ายรูปตรงนี้แหละสวยดีตรงนี้นะฮะเอาเอาเดี๋ยวรถผีสิง what the fuck งงงงเลยทีเดียวโหคืออย่างสวยลงน้ำได้ปะเฮ้ยว่ายน้ำได้ด้วยหุยแล้วน้ำลึกด้วยอย่างน่ากลัวดูดิ คือแบบใครกลัวน้ำลึกนี่ไม่ได้นะตรงนี้นะโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ